สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่งผมโด่งนะครับคราวนี้ผมก็ยังมีหัวข้อดีๆครับที่อยากจะมาแบ่งให้ปันให้กับทุกท่านนะฮะคลิปนี้นะฮะน่าจะเหมาะกับตัวแทนประกันชีวิตทั้งมือใหม่และมือเก่านะมือเก่าคงไม่เท่าไหร่มึงครับเก่งแล้วแต่มือใหม่นี่น่าจะฟังคลิปนี้เลยนะครับแต่ท่านที่เป็นลูกค้าประกันก็ฟังได้นะครับเพราะทุกอย่างผมเปิดกว้างสำหรับทุกฝ่ายนะครับคลิปนี้นะครับจะในหัวข้อนะครับ ในฐานะ เป็นตัวแทนประกันชีวิตมืออาชีพนะครับสิ่งที่ยากที่สุดในการขายประกันคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบ นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนประกันชีวิตมา ยี่สิบ ปีเต็มกว่าๆแล้วเนี่ยนะครับประสบการณ์ก็พอโชคโชนแล้วมั้งครับ ยี่สิบ ปีนะฮะแก่แล้วนะครับอายุจะหกสิบแล้วนะครับ อะไรครับที่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการขายประกันสำหรับมืออาชีพอย่างผมนะครับ นะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหลายท่านก็กำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับขายนู่นขายนี่นะ ผมตอบเลยนะครับ สิ่งที่ยากที่สุดในการขายประกันไม่ใช่สินค้าประกัน ไม่ใช่แบบประกันนะครับ ไม่ใช่การปิดการขาย ไม่ใช่ขั้นตอนการขาย ไม่ใช่ ทำยังไงให้ขายได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ท่านผู้ชมคงงงใช่ไหมครับสำหรับผมนะสิ่งที่ยากที่สุดในการขายประกันให้สำเร็จ ก็คือ การที่จะเปิดใจลูกค้าครับเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ถ้าขยายอีกทีก็คือ คือทำยังไงให้ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังหรือคนที่จะซื้อประกัน open open your open your eye open your heart เปิดใจรับฟังตัวแทน ให้มีการพูดคุย นะครับที่จะรับฟัง ตัวแทนนำเสนอ นะครับสิ่งที่ดีๆที่จะมอบให้กับ ผู้มุ่งหวังหรือว่าที่ลูกค้านั่นเองนะครับ นะครับสำหรับผมนะครับการขายเป็นเรื่องที่ไม่ยากการปิดการขายไม่ยากนะครับเพราะอะไรเพราะประกันชีวิตสินค้าประกันชีวิตมันเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนกับลูกค้า เพราะเราขายอนาคตเราขายสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะเราขายความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความไม่แน่นอนนั่นคืออะไร เจ็บป่วยไม่สบาย นะครับการตาย ถูกไหมครับการตายที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนสองอย่างนี้ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับนะครับเพราะฉะนั้น ประกันชีวิตเนี่ยมันถูกสร้างออกแบบมาสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะเพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดวันไหนเมื่อไหร่และจะรุนแรงแค่ไหน และเมื่อมันเกิดขึ้นมันเกิดความเสียหายแน่นอนกับ ลูกค้าหรือผู้เอาประกันนะครับที่จะเกิดขึ้นและมันไม่ได้เกิดเฉพาะตัวผู้เอาประกันแต่มันเกิดขึ้นกับ บุคคลรอบข้างของผู้เอาประกันไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องพี่ลุงป้านะอาอาพ่อแม่พี่น้องลูก กับพ่อแม่นะครับต่างๆและยังกระทบถึงกับธุรกิจที่ทำอยู่ด้วยนะครับมันกระทบหมดเลยนะเมื่อคนคนหนึ่งเจ็บป่วยหรือตายจากโลกนี้ไปเพราะฉะนั้นสินค้าประกันชีวิตเป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนครับ แต่การที่ยาก มันยากตรงที่ทำยังไงหรืออยากจะขอร้องคุณลูกค้ายังไงให้กรุณาเปิดใจรับฟังประโยชน์ที่จะได้จากการทำประกันชีวิตโดยผ่านตัวแทนเป็นผู้เล่าและอธิบายถึงความจำเป็นและเหมาะสมกับลูกค้าต่างหากครับสิ่งที่ยากที่สุดสรุปคือ การที่จะทำให้ลูกค้าหรือว่าที่ลูกค้าเปิดใจรับฟังอย่างจริงใจแล้วตรงไปตรงมา แล้วหารือกันนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับมืออาชีพอย่างผมตลอด ยี่สิบ ปี หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันคลิปนี้สั้นๆไม่ยาวนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์บ้างก็ได้นะครับผมจะได้มีกำลังใจเพราะไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์นะครับอยากรู้ความคิดเห็นนะครับจะมีตรงนี้สิบสองคลิปล่าสุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับหรืออาจจะมีตรงนี้นะฮะที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านเข้าไปชมกันชอบกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ